โครงการสร้างน้ำใจเป็นทุนสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนตามโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนภายใต้ 3 กิจกรรมหลักคือ กิจกรรมที่ 1 สร้างน้ำ กิจกรรมที่ 2 สร้างใจ กิจกรรมที่ 3 สร้างน้ำใจ กิจกรรมที่ 1 สร้างน้ำ สำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอภูพาน และขุดลอกแหล่งที่ตื้นเขินจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติม อำเภอภูพาน ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนน้ำพุง ภาคีเครือข่าย และประชาชนจิตอาสา สร้างฝายชะลอน้ำตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ บริเวณ พื้นที่ป่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 20 ฝาย โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริป่าดงชมภูพาน และป่าดงกระเชอ ได้จัดทำฝายชะลอน้ำจำนวน 193 ฝาย ในพื้นที่ตำบลกกปลาซิว การขุดลอกสนามเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบล หลุบเลา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร การปรับปรุงซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้าน โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ การก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้าน แบบผิวดินขนาดใหญ่ ในพื้นที่ หมู่ที่ 16 โดยเทศบาลตำบลโคกภูปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ การก่อสร้างฝายน้ำล้นคอนกรีตเสริมเหล็กจำนวน 2 แห่ง ในพื้นที่ หมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 โดยเทศบาลตำบลโคกภู กิจกรรมที่ 2 สร้างใจ ปลุกพลังความคิด สร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจ ให้ประชาชนน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิต ฝึกอาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ รวมกลุ่มอาชีพพัฒนาร่วมใจทำซันไลท์สมุนไพรล้างพิษ บ้านห้องสิม หมู่ที่ 3 ตำบลหลุบเหล่า กิจกรรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มมูลค่ากบนา และหอยน้ำจืด โดยการแปรรูปให้กับประชาชนในพื้นที่ หมู่ที่ 23 ตำบลสร้างค้อ จัดโดย มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กิจกรรมทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ตามโครงการ1หมู่บ้าน1ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ถังขยะเปียกลดโลกร้อน การขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดล จัดทำบัญชีครัวเรือน โครงการ1อปท1สวนสมุนไพร กิจกรรมที่ 3 สร้างน้ำใจ ส่งเสริมกิจกรรมตามหลัก บวร พลัง บวร ช่วยเหลือสังคม ชุมชนน่าอยู่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญของชาติ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยนำสิ่งของก้นบาตรไปช่วยเหลือกลุ่มผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส การขับเคลื่อนภูพานทานน้ำใจสังคมแห่งการช่วยเหลือ แบ่งปัน มีความรัก และความเอื้ออาทรต่อกัน กิจกรรมเอามือสามัคคีแปลงโคกหนองนาโมเดล เอามือสามัคคี ลงแขกดำนา พื้นที่หมู่ที่ 9 บ้านท่าเจริญ ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จิตอาสาน้อมนำพาสังคมเป็นสุข1เดือน 1 หมู่บ้าน 1 กิจกรรม แผนการดำเนินการในระยะต่อไป การสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ตำบลกกปลาซิวจำนวน 20 หลัง และตำบลสร้างค้อจำนวน 12 หลัง โดยได้รับงบประมาณตามโครงการบ้านพอเพียง สภาองค์กรชุมชน แผนการดำเนินการในระยะต่อไป การสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ป่าโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน 25 ฝาย โครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village อำเภอภูพาน มี 4 ตำบล มี 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านโนนหัวช้าง หมู่ที่ 8 ตำบลสร้างค้อ บ้านหนองสารพัฒนา หมู่ที่ 14 ตำบลโคกภู บ้านจัดระเบียบ หมู่ที่ 6 ตำบลหลุบเหล่า และบ้านโพนบก หมู่ที่ 8 ตำบลกกปลาซิว บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดล บ้านจัดระเบียบ หมู่ 6 ตำบลหลุบเหล่า บ้านเรือน หมู่บ้านชุมชน สะอาด ถูกสุขลักษณะ การทวนสอบถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ มีการจัดประชุมปรึกษาหารือเป็นประจำทุกเดือน รวมตัวกันเป็นคุ้มบ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกัน การดำเนินโครงการ1หมู่บ้าน 1ศูนย์เพาะพันธุ์พืชผลทางการเกษตร ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนอำเภอภูพาน ฝึกอาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ โครงการฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ ทำริบบิ้นพวงมาลัย บ้านราชมงคลต้นแบบหมู่ที่ 8 ตำบลสร้างค้อ ส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อจำหน่ายและผลิตน้ำหมักชีวภาพหมู่ที่ 14 ตำบลโคกภู ส่งเสริมอาชีพการสานตะกร้าพลาสติกหมู่ 6 ตำบลหลุบเหล่า ส่งเสริมกลุ่มอาชีพทอผ้าหมู่ 8 ตำบลกกปลาซิว ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา ทำกระถางปลูกพืชผักสวนครัวจากยางล้อรถยนต์ แจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่หมู่ 6 บ้านจัดระเบียบ โครงการ1คน1กล้า การจัดเวรยามตรวจดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ปรับปรุงซ่อมแซม ป้อมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ตำบลหลุบเหล่า หมู่ 6 บ้านจัดระเบียบ การจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย การจัดกิจกรรมทางศาสนาประเพณีวัฒนธรรม